วันนี้มีกระถางค่ะ กระถางต้นไม้แสนสวย สวยไหมคะ สวย ขืนใจตอบไหมคะเนี่ย โอเค ดูนะคะ นี่กูซื้อมาค่ะ ยี่สิบบาทเนาะ จากร้าน ยี่สิบ หน้าโรงเรียน อันนี้คำควบกล้ำกระถางอะไรคะ กระถางคำควบกล้ำอะไร คำควบกล้ำแท้ โอเค กูจะติดไว้ตรงนี้นะคะ ต่อไปกระถางที่สองคือ กระถางควบกล้ำไม่แท้ อ่า นักเรียนช่วยดูหน่อย สมมติครูติดไว้แบบนี้ค่ะ ติดกระถางไว้ในกระดานแบบนี้ สวยหรือยัง นักเรียนลองนึกภาพสิ เวลาเห็นกระถางเนี่ย เราจะนึกถึงอะไรด้วย ดอกไม้ต้นไม้เพื่อมาปลูกในกระถาง และวันนี้ครูก็อยากได้ดอกไม้มาปลูกในกระถางด้วย แต่ว่าเราจะหาดอกไม้จากไหนดีคะ
วาดรูป
วาดรูปดีไหมเอ่ย
ไม่
มีใครวาดรูปสวยไหมคะห้องนี้
ไม่มี
อ๋อ ไม่มีคนวาดรูปสวยเลย เดี๋ยวเราไปเก็บดอกไม้ดีไหมคะมาติด
ไม่มีด้วย
อ๋อ มีดีบ้างไม่ดีบ้าง แต่ว่าวันนี้ค่ะนักเรียน ดอกไม้มีแล้วค่ะ ดอกไม้อยู่ในห้องของเรานี่แหละ ห้องแสนสวยของเรา อ่า อยู่ไหนคะ อยู่ไหน ดอกไม้นั้นอยู่ไหนคะ อยู่ไหน เอ่ย มีไหมตรงนี้ อ๋อ มีไหมคะ อ๋อ ไม่มี อ่า เดี๋ยวครูใบ้ค่ะว่าอยู่ไหน ดอกไม้ของเราค่ะ ไม่รู้ไปหล่นอยู่ใต้โต๊ะใครก็ไม่รู้ค่ะนักเรียน มีทั้งหมดแปดดอกด้วยกัน นักเรียนลองหาดูสิ เผื่อไปหล่นอยู่ใต้โต๊ะใคร เผื่อไปหล่นอยู่ใต้โต๊ะใคร อ่า มีคนเจอแล้วค่ะ มีคนเจอดอกไม้แล้วค่ะ ใครมีข้อแม้ว่าใครเจอดอกไม้แล้ว ให้เอากาวที่ติดดอกไม้ไปด้วยนะคะ แล้วก็ไปแปะให้ตรงกระถางในกระดานค่ะ อ่า ลองพิจารณานะคะว่าคำที่ตัวเองได้รับเป็นคำควบกล้ำอะไร มั่นใจเลยค่ะ มั่นใจเลย ผิดไม่เป็นไรค่ะ ผิดไม่เป็นไร โอเค อ่า ตอนนี้กำลังติดนะคะ กำลังติด อ๋อ มีอีกค่ะ มีอีก ทั้งหมดกี่ดอกนะ
นี่
โอเค เดี๋ยวเรามาดูนะคะ อ๋อ นี่ค่ะ ดอกไม้ของเรา มีทั้งหมดกี่ดอกเอ่ย มีทั้งหมดแปดดอกด้วยกันกระถางไหนสวยสุด
ไม่แน่
อ๋อ กระถางนี้กำลังขึ้นเนาะ กระถางนี้เริ่มเริ่มง่วงแล้ว ตอนนี้เราก็เริ่มนอนแล้วดอกไม้ อ่ะ ทีนี้เรามาดูค่ะที่นักเรียนติด อ่ะ กระถางละสี่ดอก กระถางควบกล้ำแท้มีคำว่าอะไรบ้างคะ ลองอ่านสิ ถูกไม่ถูก ถูกไหมคะ เป็นคำควบกล้ำแท้ ทำไมถึงถูก อ่า มีวอแหวนมาควบกับตัวกอไก่พออ่านนักเรียนอ่านว่าไงคะ ว่างเห็นไหมคะ กวนี้นักเรียนอ่านควบเลยไหมเอ่ย อ่านควบเลย และคำที่สองขวางนี่ใช่ไม่ใช่ อ่ะขวางก็ใช่เหมือนกัน อันนี้เป็นควบกล้ำแท้ทั้งสองพยางค์เลย ดูคำต่อไปคำว่า ควาย ควายนี่อะไรควบกับอะไรเอ่ย คอควายกับวอแหวน ใช่ไม่ใช่คะคำควบกล้ำแท้ ทำไมถึงใช่ มีวอแหวนควบและการออกเสียงล่ะคะ การออกเสียงของเราออกยังไงคะคำว่าควาย อ่า นั่นคือการสะกดพอออกเสียงออกเสียงว่า ควายเห็นไหมคะคอวอจะไปด้วยกันเลย มีใครอ่านออกเสียงว่าคาวายบ้างมีไหมคาวายครูขาหนูเห็นคาวายอยู่ในนา ได้ไหมคะแบบนี้ เออต้องอ่านออกเสียงว่าควาย ดูคำต่อไปคำว่า แปลก แปลกใช่ไหมคะใช่ไหม อ่าใช่ คือตัวอะไรควบกับอะไรเอ่ย ปอปลากับลอลิงนะคะ อ่านว่าเปรตโอเค ดูคำต่อไปคำว่า คลื่นอะไรคะ คลื่นเครงก็คืออาการที่เรามีความสุขมีความสบายใจเนาะสนุกสนานคลื่นเครงใช่ไหมเอ่ยคำควบกล้ำแท้ อ่าใช่ คอควายเอาอะไรมาควบด้วย รอเรือเอามาควบด้วยเลยอ่านว่าครื้นเครงอ่ะนักเรียนสังเกตนะจะอ่านควบกันทั้งสองตัวเลยที่ทำหน้าที่เป็นพยัญชนะต้นอยู่อ่าทีนี้ค่ะเรามาดูกระถางที่สอง เรามาดูกระถางที่สองนะคะ กระถางควบกล้ำไม่แท้ของเรา คำแรกคือคำว่าอะไรคะ ศรัทธา ใช่ไม่ใช่คะเป็นควบไม่แท้ ทำไมถึงใช่ เพราะมีรอเรือ อ่ามีรอเรือมาเป็นตัวควบถูกไหมคะ และนอกเหนือจากนั้นอะไรอีกคะที่ทำให้เราทราบว่าอันนี้เป็นควบกล้ำไม่แท้ อ่าสอสารารอเรือ ยังไงอีกคะทีนี้พออ่านออกเสียงเราอ่านว่าไง ศรัทธาเสียงของเราที่ออก ไม่ออกเสียงรอเรือ ใช่ค่ะจะออกเสียงแค่พยัญชนะตัวไหนเอ่ย สอสาราด้านหน้าเท่านั้นเองนะคะอ่าอันนี้เป็นควบกล้ำไม่แท้คำที่สองคำว่า ทรายนักเรียนสังเกตเนาะตัวอะไรควบกับอะไรคะ ทอทหารควบกับรอเรือแต่พอออกเสียงครบทอทหารรอเรือแปลงร่างเลยค่ะแปลงร่างเป็นเสียงของตัวอะไรเอ่ย เป็นเสียงของซอโซ่จากที่เขียนแบบนี้เราก็เลยอ่านว่า ทรายอ่าซอโซ่นั่นเองนะคะจะออกเสียงคำต่อไป พุทราอันนี้ก็เหมือนกันนะคะคำนี้ทอทหารรอเรือจะแปลงร่างเป็นซอโซ่ ต่อไปคำสุดท้ายค่ะ คำว่าจริงคำว่าจริงเนี่ยใช่ไม่ใช่คะ ทำไมถึงใช่ อ่ะมีจอจานเป็นพยัญชนะต้นแต่เอาอะไรเอาอะไรมาควบด้วย เอารอเรือมาควบด้วยแล้วการออกเสียงของเราออกเสียงยังไงเอ่ จริง ยังไงคะจริงนี้
ไม่ออกเสียงรอเรือ
ไม่ออกเสียงรอเรือที่เป็นตัวควบจึงอ่านแค่เสียงของพยัญชนะต้นตัวหน้าที่เป็นจอจานถูกไหมเอ่ยอ่าคำนี้จึงเป็นคำว่าจริง ถูกต้องไหมคะที่เพื่อนออกมาติด ถูกต้องอ่ะนักเรียนปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ โอเค นักเรียนเก่งมากเลย ทีนี้นะคะอ่ะเรามาอ่านทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะคำควบกล้ำแท้ก่อนค่ะคำควบกล้ำแท้ โอเค ต่อไปออกเสียงคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ ทั้งหมดแปดคำ